สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะ เราเข้าเรียนกันจนถึงบทที่ สี่ แล้วเนาะเป็นการเรียนออนไลน์ของเราสัปดาห์ที่ สี่ แล้วค่ะ การเรียนออนไลน์ครั้งนี้นะคะ จะเรียนเรื่องการวิเคราะห์ต้นทุนการจัดซื้อค่ะ โดยที่เราจะสรุปเฉพาะส่วนที่สำคัญสำคัญเนาะ เรามาดูกันดีกว่าว่าต้นทุนการจัดซื้อเนี่ยมันอยู่ตรงส่วนไหน ต้นทุนการจัดซื้อเนี่ยค่ะ ในห่วงโซ่อุปทานของเรานะคะ จะอยู่ในส่วนของเอ่ออุปทานภายในองค์กรค่ะ อุปทานภายในองค์กรเนี้ยจะเป็นส่วนของกลางน้ำหรือ middle chain นะคะ โดยที่จะอยู่ในส่วนที่หนึ่งค่ะ คือส่วน source source เนี่ยจะมีการจัดซื้อจัดหาอยู่ตรงนี้เนาะ ก่อนการจัดซื้อจัดหาเนี่ยนะคะ เราจะเริ่มจากการวางแผนก่อนว่าเราต้องการใช้สิ่งใด เราจะต้องการผลิตสิ่งใด เราทำการคำนวณนำมาคำนวณหาวัตถุดิบที่เราต้องการจะจัดซื้อ จากนั้นจะเข้าสู่กระบวนการจัดซื้อจัดหาค่ะ เมื่อเราทำการจัดซื้อจัดหาได้เรียบร้อยแล้ว เราถึงจะเข้าสู่กระบวนการผลิตหรือว่า make และกระบวนการจัดส่งในขั้นตอนต่อไปนะคะ ในส่วนนี้นะคะจะเป็นส่วนห่วงโซ่อุปทานภายในองค์กรค่ะ การจัดซื้อจัดหานะคะ จะเรียกกันง่ายๆว่าเอ่อ procurement ค่ะ การจัดซื้อจัดหาหรือ procurement sourcing นะคะ ก็คือการเสาะหาวัสดุให้ได้ตามความต้องการพื้นฐาน การจัดหากลยุทธ์ strategic sourcing ก็คือการจัดหาวัสดุเพื่อให้องค์กรสามารถแข่งขันได้ดีขึ้น เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับคำศัพท์ต่างๆก่อนนะคะ ในการจัดซื้อจัดหา ถัดไปค่ะ Supply Management ค่ะ คือการจัดการพัสดุค่ะ บริหารเฉพาะพัสดุอุปทานค่ะ ถัดไปค่ะ การจัดการ Supplier ค่ะ Supplier Management คือการบริหารจัดการความสัมพันธ์กับ Supplier ค่ะ กระบวนการในการจัดซื้อจัดหานะคะ จะประกอบด้วย หนึ่ง การรับรู้ความต้องการใช้สินค้า ซึ่งในส่วนนี้เกิดจากการวางแผนของ Planning นะคะ หรือฝ่าย Supply Chain ถัดไปนะคะ การแปลความต้องการใช้สินค้านั้นไปเป็นเงื่อนไขสำหรับการจัดซื้อจัดหาค่ะ อย่างเช่น อี โอ คิว เอ่อ quantity ที่เราจะสามารถจัดซื้อแล้วเกิดต้นทุนต่ำที่สุดอยู่ที่เท่าไหร่ เราควรจัดซื้อครั้งละเท่าไหร่ นี่คือการแปลความต้องการค่ะ จากนั้นค่ะ แสวงหาผู้ส่งมอบที่มีศักยภาพเพียงพอต่อความต้องการ ค้นหาเลยใครจะเป็นซัพพลายเออร์ให้เราได้ สามารถส่งสินค้าให้เราได้ตามความต้องการของเรา โดยอยู่ใกล้กับเราไม่เสียค่าขนส่งเป็นจำนวนมากค่ะ เพราะค่าขนส่งทำให้ต้นทุนของวัตถุดิบเพิ่มสูงขึ้นค่ะ การเลือกแหล่งสินค้าที่เหมาะสม เลือกแหล่งสินค้าที่ผลิตวัตถุดิบที่มีคุณภาพในเกรดที่เราต้องการ เหมาะสมกับการผลิตของเราในราคาที่เรารับได้นะคะ แล้วก็ราคาที่เหมาะสมกับต้นทุนที่เราควบคุมอยู่ค่ะ ถัดไปค่ะจะเป็นการจัดทำข้อตกลงตามใบสั่งซื้อหรือสัญญาซื้อขายค่ะ จะเป็นการทำข้อตกลงว่าเราจะสั่งซื้อสินค้าในจำนวนเท่านี้ ราคาจะอยู่ที่เท่านี้ เป็นข้อตกลงของเรา จะมีเครดิตหรือการชำระการผ่อนชำระกี่วัน ขึ้นอยู่กับการตกลง โดยส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ที่ หนึ่ง เดือนถึง สาม เดือน และจะกำหนดรวมไปถึง lead time คือระยะเวลาหลังการสั่งซื้อจนกระทั่งถึงสินค้ามาถึงหน้าโรงงานค่ะ ว่าจะทิ้งช่วงทั้งหมดกี่วันในการจัดทำจัดหาและจัดส่ง เพื่อที่เราจะได้คำนวณปริมาณวัตถุดิบที่เราจะต้องเก็บไว้หรือเหลือไว้ก่อนสั่งซื้อในรอบถัดไป เพื่อใช้ระหว่างรอจัดส่งค่ะ ถัดไปจะเป็นการส่งมอบสินค้าหรืองานบริการ และสุดท้ายจะเป็นการชำระสินค้าให้แก่ผู้ส่งมอบค่ะ นักเรียนลองดูนะคะว่ากำไรของเราเนี่ยเห็นไหม ถ้าเกิดต้นทุนวัตถุดิบของเราสามารถต่อรองให้อยู่ในราคาที่ต่ำลงได้ ถามว่าส่วนที่จะเพิ่มขึ้นคืออะไร คำตอบคือราคาขายวัตสินค้าของเราเนี่ยอยู่ที่เท่าเดิม เท่ากับว่ารายได้ที่เราได้มา เท่ากับว่าได้เท่าเดิมใช่ไหมคะ สมมุติว่าสินค้าของเราอยู่ที่ชิ้นละหนึ่งร้อยบาท ต้นทุนการผลิตของเราอยู่ที่หกสิบบาท จากนั้นกำไรของเราจะอยู่ที่สิบบาทต่อชิ้น แต่เมื่อเราสามารถลดต้นทุนวัตถุดิบของเราเนี่ยจากชิ้นละหกสิบบาท เราต่อราคาผู้ขายวัตถุดิบไปว่าเราขอลดได้ไหมเหลือชิ้นละห้าสิบบาท โดยที่เราจะเพิ่มสินค้าที่ซื้อ โดยที่ในกรณีนี้การจัดเก็บไม่เพิ่มต้นทุนใดๆทั้งสิ้น เนื่องจากเป็นคลังสินค้าของบริษัทไม่ใช่คลังสินค้าแบบเช่า ทำให้การลดราคาลง สิบ บาทเนี่ยไปเพิ่มตรงผลกำไรเนาะ จากที่กำไรเราเนี่ยอยู่ที่ สิบ บาท กลายเป็นว่ากำไรเราบวกลบแล้วอยู่ที่ ยี่สิบ บาท แสดงว่าการลดต้นทุนวัตถุดิบลงเนี่ยส่งผลโดยตรงต่อการเพิ่มขึ้นของกำไรค่ะ ยิ่งลดต้นทุนวัตถุดิบลงเท่าไหร่กำไรยิ่งเพิ่มขึ้นเท่านั้น ในกรณีนี้จะเป็นกรณีที่ต้นทุนค่าจัดเก็บไม่มีนะคะ หรือต้นทุนค่าจัดเก็บเป็นศูนย์ค่ะ ต้นทุนการดำเนินธุรกิจเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะคะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเป็นต้นทุนค่าวัตถุดิบอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ต้นทุนค่าแรงงานอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่าใช้จ่ายทั่วไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และกำไรอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ดังนั้นเห็นไหมคะว่าค่าวัตถุดิบเนี่ยสูงมาก ถ้าเกิดเราสามารถต่อรองลดราคาทำสัญญาสั่งซื้อคำนวณปริมาณสั่งซื้อที่ประหยัดได้ดีและมีศักยภาพ จะทำให้เราเพิ่มกำไรในกระบวนการขายของเราได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ทีนี้มองเห็นความสำคัญของการจัดซื้อแล้วเนาะ ถัดไปนะคะเรามาดูว่าเราจะผลิตเอง หรือว่าจะเลือกที่จะรับเอ่อจ้างเขาเป็นผู้ผลิตให้เรานะคะ ในส่วนนี้เดี๋ยวเราจะย้อนกลับมาเรียนในภายหลังเนาะ เรามาดูกิจกรรมการคำนวณว่าเราควรผลิตเอง หรือว่าเราควรจ้างผู้ผลิตจากภายนอกเพื่อผลิตสินค้าให้เรานะคะ ทีนี้เรามาดูต้นทุนรวมขององค์กรเนี่ยจะแบ่งออกเป็นสามส่วนเนาะ ต้นทุนก่อนการซื้อขาย ต้นทุนระหว่างการซื้อขาย และต้นทุนหลังการซื้อขาย สิ่งสำคัญที่เราจะดูในวันนี้คือต้นทุนระหว่างการซื้อขายจะมีอะไรบ้าง คือ หนึ่ง ราคาสินค้า ค่าใช้จ่ายในการซื้อสินค้า ค่าขนส่งสินค้า ค่าภาษีนำเข้า ค่าใช้จ่ายในการชำระเงิน ค่าตรวจสอบสินค้า ค่าคืนสินค้า ค่าติดตามผล และการติดตั้งค่านายหน้าค่ะ นักเรียนลองดูในที่นี้ มีผู้เสนอการตัดสินใจทำเองหรือซื้อ Make or Buy Decision ในกรณีนี้นะคะ มีผู้เสนอจากภายนอกผลิตสินค้าให้เราราคาชิ้นละ แปดร้อยสี่สิบห้า บาท สิ่งที่เราจะต้องมาคำนวณเบื้องต้นในการคิดของเราก็คือ หนึ่ง ค่าวัตถุดิบทางตรงของเราอยู่ที่เท่าไหร่ ค่าแรงทางตรงของเราในการผลิตต่อชิ้นอยู่ที่กี่บาท ต้นทุนผันแปรไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำค่าไฟค่าเสื่อมราคาอยู่ที่รายชั่วโมงนะคะ ค่าเสื่อมราคาอันนี้อยู่ที่กี่บาท ถัดมาต้นทุนคงที่ของเราอยู่ที่เท่าไหร่ ค่าเช่าโรงงาน ค่าพนักงานรายเดือนอยู่ที่กี่บาท จากนั้นเมื่อเราคำนวณเสร็จเรียบร้อยแล้ว เรามาหารเป็นต่อชิ้น ว่าชิ้นหนึ่งสรุปรวมแล้วบวกกันทั้งสี่ต้นทุนเบื้องต้นอยู่ที่ แปดร้อยสี่สิบสอง บาท ดังนั้นหากเราต้องการผลิต หนึ่งหมื่น ชิ้น ต้นทุนของเราจะอยู่ที่ แปดล้านสี่แสนสองหมื่น บาท ทีนี้เรามาเปรียบเทียบกับ การเสนอขายสินค้าที่ผลิตเสร็จเรียบร้อยแล้ว เขาเสนอขายอยู่ที่ แปดร้อยสี่สิบห้า บาท นักเรียนคิดว่าในกรณีนี้เราควรจะผลิตเองหรือซื้อคะ คำตอบที่ดีที่สุดก็คือเราควรผลิตเอง เนื่องจากว่าเรามีแรงงานของเราอยู่แล้วด้วย ซึ่งเราจ้างเขาแล้วเราก็ต้องใช้เขาทำงานให้เราเนาะ เราไม่สามารถจะจ้างวันนี้พรุ่งนี้ไม่จ้าง มะรืนจ้างวันนี้จ้าง คือเป็นไปไม่ได้ ทุกอย่างมันจะต้องเป็น เอ่อ เป็นอะไรที่มั่นคง ถัดไปนะคะ สุดท้ายแล้วอยู่ดีเราผลิตเอง ต้นทุนได้ต่ำกว่า ดังนั้นเราก็สมควรเลือกที่จะผลิตเอง ถัด ถัดไปนะคะ ยังมีกรณีของการที่เราซื้อเครื่องจักรมาไว้เองแล้วด้วย มีค่าเสื่อมราคาลงไปทุกวันทุกวัน ถ้าสมมุติค่าเสื่อมราคาเครื่องจักรของเราอยู่ที่วันละ หนึ่งหมื่น บาท ถามว่าถ้าเราจ้างเขาผลิต มันจะต้องแพงกว่านี้ถูกไหม มันจะกลายเป็นว่า แปดล้านสี่แสนหกหมื่น บาท ถามว่าอีก หนึ่งหมื่น บาทต้องเพิ่มขึ้นมาสิ เพราะเป็นค่าเสื่อมราคาเครื่องจักรของเราอีก จริงไหมคะ เราต้องคำนวณหลายซับหลายซ้อนมากนะคะ สรุปผลิตเองต้นทุนต่ำกว่า สามหมื่น บาท เราตัดสินใจผลิตเองค่ะ อ่ะ ทีนี้มาดูแบบฝึกหัดนะคะ แบบฝึกหัดนะคะ ก็คือแบบฝึกหัดท้ายบทอันเนี้ยเป็นแบบฝึกหัดที่เป็นเกี่ยวกับโรงงานผลิตสินค้าแห่งหนึ่งนะคะ ผลิตสินค้าได้เท่านี้เนาะ แล้วเราเราจะผลิตอย่างไรให้ถูกต้องตามความต้องการ เราควรจะผลิตเอง หรือจ้างเขาผลิต ให้นักเรียนนะคะ ทำการวิเคราะห์ค่าวัตถุดิบทางตรง ค่าแรงทางตรง ต้นทุนผันแปร และต้นทุนคงที่ค่ะ เพื่อที่จะสรุปว่าเราควรผลิตเอง หรือเราควรจ้างเขาผลิต พร้อมคำตอบพร้อมเหตุผลนะคะ อย่างชัดเจนค่ะ วันนี้นะคะขอจบการสอนเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ